ไอ้คนชั่วกับไอ้คนโน้นเป็นผีนี่ไม่ใช่หรอก ไอ้เนี่ยเป็นผีอะ
ลองเข้าเซิร์ฟ
ไอ้เนี่ยมันตายไปแล้วแต่ว่ามันยังเป็นคนอยู่
เนี่ย 0.40.3 อัลฟา ตรงนี้ก็ตรงนี้
สองหน้าเหรอ
แล้วก็พิมพ์ว่า
ฮะ สองหน้า
orte.ddnf.net จุดจุด
กาหลง
อันนี้อะไรก็ได้
กาหลงมานั่งซุ่มทำอะไร
orte.ddnf.net โอเคตรงนี้เปลี่ยนเป็น4เพราะ3ไม่ได้ เซิร์ฟเยอะเกิน SG ทิ้ง
กาหลงบอกพี่เถอะว่าเป็นอะไร
SOT ทิ้ง
ไม่มีสิ่งใดจ้ะ
แล้วกาหลงมานั่งทำอะไรตรงนี้เล่า
ให้ทำไมไม่มา ช่างมัน
มือฉัน
กาหลงมันยังงามอยู่ แค่กระจิตกระพริบเดียวเอง เดี๋ยวพี่ไม้ถอนให้นะจ๊ะ แต่กาหลงงามเหมือนเดิมแล้ว
งั้นเอาอัน
บอกพี่ได้ไหมจ๊ะ ว่ากาหลงมานั่งทำอะไรจ๊ะ
โอเค
ฉัน กำลังจะกลับเรือน พลาดท่าหกล้มนะจ๊ะ
แล้ว กาหลงเจ็บตรงไหนบ้าง ขอพี่ไม้ดูหน่อยสิ
โอ้ยผมชอบเดี๋ยวทำให้ดู
โอเพียง
วิดีโอที่ชอบนะ
พี่ไม้เป่ามนต์ให้แล้ว
มาเล่น
กาหลงหายเจ็บแล้วนะจ๊ะ
นี่ก็จะดูได้อย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวกดให้ดู ชึบ
พี่ไม้
นี่จะกดเป็นครั้งเดียว ดูจากของผมก็ได้
เป่ามนต์ให้ฉันอยู่ยงคงกระพันได้ไหม
ก็จะมาหน้านี้
ฉันจะได้อยู่กับพี่ไม้ตลอดไป
มันก็จะมี IP ตรงนี้เนี่ยวงกลมไว้เนี่ยที่วงกลมมัน อันหรือ ไม้ที่ผม <coughs> ก็มาจากตรงนี้หมด อันยังมีถึงโอ้โหเยอะมาก
นี่อย่างแรก
เยอะมากเต็มเลย
มนต์ของพี่ไม้
เดี๋ยวที่ผมไปดูดิ
กะหลง พี่ไม้ก็ยังไม่อยากตาย
นี่
อยากได้บทจากบ้าน
เดินมา นี่จะมีเต็มเลย ให้ดูจากข้างล่าง PCPE
แค่นี้ ก็ไม่มีอะไรที่ฉันจะต้องกลัว
เนี่ย คนเท่าไหร่สองคนไม่เอา
แค่ฉันได้อยู่กับพี่ไม้ตลอดไป
PLAY แต่ซื้อที่คนเยอะมากแนะนำ ให้ไปดู จบกันไปบ๊ายบาย